ไปได้ปลานิลมาค่ะ นี่ ตัวใหญ่ไหมคะ กิโลครึ่งค่ะตัวนี้ ว้า ทำอะไรดีเอ่ยลาบค่ะ ลาบ เดี๋ยวนี้ให้คุณปู่โชว์ฝีมือค่ะวันนี้ เก็บผักกินกับลาบ นี่ค่ะ ว้าว เอายอดมันค่ะ อย่าง watercress ค่ะ watercress ไพรไพรใบชะพู นี่เยอะไหมปู่ โอ้ หั่นชิ้นใหญ่ๆนะคะ มาใส่อะไรก่อน มะขามเปียก ก่อนนะคะ นี่ นี่ค่ะหลังจากลวกแล้วใช่ไหมปู่ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ
ลวกแล้ว ลวกแล้วก็เย็นแล้ว
<laughs> ลวกแล้วให้มันเย็นก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ให้มันเย็นก่อน
ให้มันเย็นก่อน นี่ใส่มะนาวค่ะ
โอเค
นี่คือสูตรคุณปู่นะคะ
มะนาว ไม่ต้องพะวงเรื่องเม็ด
มะนาว โอ้บ้านนี้ก็ชอบเม็ดค่ะเขาไม่เอาเม็ดออกถ้าท่านไหนไม่ชอบเม็ดก็
ไม่ต้อง
เอาออกก่อนนะคะ บ้านนี้ก็ชอบกินเม็ดมะนาว
เม็ดทุกอย่างนั่นแหละที่เป็นเม็ด
นี่เม็ดทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างที่เป็นเม็ดเลยเหรอคะ เลย น่าค่ะอะไรคะคนทีนี้เรา
คนนิดนึง นิดเดียวนิดเดียว
คนนิดเดียวอยากให้มัน ละเอียดนะคะ
เพราะว่า
วันนี้เราต้องการชิ้นๆวันนี้
ปลาเนี่ยต้องคนครั้งเดียว
อืม แต่อะไรครับปู่
พริก
พริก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 
ประมาณ
ประมาณกับประมาณอะไรค่ะใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะคะ
เพราะว่าพวกพวกลาบปลาต้องใส่เยอะๆหน่อย
ใส่เยอะมากก็ไม่ดีเราสวแล้ว <laughs> อ่ะข้าวคั่วค่ะทุกอย่างเราคั่วเองค่ะนี
สว สวก็ต้อง
่
กินให้มันเหมือนหนุ่มๆถึงจะหนุ่ม
<laughs> ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใส่คุณชูสักหน่อยนึงไม่ต้องใส่เยอะค่ะเอาสักหนึ่งพ่อใหญ่ชูเขาเรียกเออชูกำลัง
ชู ชู แล้วก็
<laughs> แล้วก็น้ำปลาค่ะน้ำปลา
โดยประมาณ
สัก นิดนึง แต่ของสูตรคุณปู่นี่จะใส่ไอ้
นี่ไงสูตรเด็ด
ปลาร้าด้วยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่สูตรเด็ดค่ะสูตรเด็ดคุณปู่ค่ะใส่สักนิดนึงนี
นี่สูตรเด็ด นิดนึงนิดนึง
่ อีกนิดนิดเลยค่ะโอเค
ใช่ จะได้หอม
คนไปพร้อมกันได้ไหมปู่กับอันนั้น
พร้อมกันเลย
โอ้เหรอ
เพราะว่าถ้าเป็นปลาเนี่ยจะต้อง
โอ้
ใส่หอมเข้าไป
ใส่หอมแล้วก็คนพร้อมกันเลยนะคะครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียว ถ้าเป็นอย่างอื่นคนละคืรั้ง
อ มคนละครั้งใช่ไหมคะ นี่
เยอะๆสมุนไพร
โอ้เยอะแยะเลย สมุนไพรนะเนี่ย ลาบปลาสมุนไพรค่ะหนึ่งจานพอดีวันนี้เรากินลาบปลากันค่ะ ทีนี้คนได้ใช่ไหมคะ
คนได้
คนก็ค่อยๆคนใช่ไหมคะ
ค่อยๆคนตะแคง
อ๋อตะแคงนิดนึงแล้วก็คน นี่ค่ะ
น่าจะพลิกอีกนิดนึง
อ
เพราะว่าดูดูจากมัน
ืม อีก อื
เพิ่มเติม
ม
เพิ่มพริกเนี่ย ก็ไม่หม้ด
โอ คุณปู่บอกเพิ่มพริก คุณย่าเตรียมผิดเลย ไม่เอาพอแล้วปู่แยกจานเลย ถ้าใครชอบเผ็ดก็แยกจานไปเลย ไม่เอาเผ็ดค่ะ เองจะไม่เอาเผ็ด นี่ น่ากินไหมคะ
อ่าชิม แม่บ้านชิม
อ่าถึงเวลาชิมแล้วค่ะ นี่ชิมสักหน่อยนะ ปูชิมค่ะปู
เอาชิมนะ
อืมอร่อยแล้วค่ะ
พอดีไหม
ใส่มะนาวอีกนิดนึง โอเคเลย
มะนาวอีกนิดไหม
อืม
หอมๆนะ
อืมอืม
ความความเค็มพอแล้ว
โอเค โอเคเลยค่ะปูตักได้เลยค่ะความเค็มแล้วพอแล้วความนัว ว้าว
โอเค
ใส่ใจด้วยนะคะเวลาทำนี้ตักค่ะปูตักค่ะตักเลยค่ะ ว้าว
ได้เยอะอย่างนั้น
นี่ครึ่งครึ่งเดียวนะคะนี่แล้วอีกครึ่งหนึ่ง
ปลาชิ้นเดียว
ปลาชิ้นเดียวค่ะตัวหนึ่งนะคะนี่ โอ้ เยอะมาก เยอะมากค่ะใส่หมดเลยค่ะปู อ่าโอเค
มันสมุนไพรเยอะ
สมุนไพรเยอะบ้านนี้ชอบสมุนไพรค่ะ
กินเข้าไป
กินเข้าไป ว้าว
ไม่อ้วนหรอก นี่ไง พอดีพอดี ถ้าเธอทำซองอันนั้นมันเรียบร้อยเลย
ถ้าทำสองอันเต็มหม้อเลยนะปู ชิมแล้วค่ะ อาปูชิมเลยค่ะ ได้เวลาซอยแล้วค่ะ เออนี่ปูใส่ครั้งเดียวนะคะไม่ต้องเติมอีกนะคะ อร่อยเลยค่ะอืม เป็นไงคะปูเป็นไงคะเป็นไงคะ เป็นไงปู
อร่อย อะไรอร่อย
เห็นไหมคะผักเรา เยอะแยะเลยค่ะผักเยอะแยะเลยค่ะนี่ไพรเราเก็บมา
ดูไอ้ของดีนะ
ของดีก็คือขิงด้วยค่ะ